สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้แค่เลยจะพาทุกคนเลยนะคะ มาทำไข่เค็มทำด้วยไข่ไก่นะคะ นอกจากทำไข่เค็มด้วยไข่เป็ดแล้วนะคะ ไข่ไก่ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ราคาถูกกว่าไข่เป็ดอีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องนำไข่ไก่ที่เราซื้อมาเนี่ยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะ เพราะว่าไข่ไก่บางฟองเนี่ยเขาจะเปื้อนเนาะ เดี๋ยวเคเลจะใช้ฟองน้ำถูนะคะ การทำไข่ไก่เนี่ยเราต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยเขาจะแตกง่าย ระวังอย่าให้เขาแตกนะคะ จะไม่เหมือนไข่เป็ดเนาะ ไข่เป็ดเปลือกเขาจะหนากว่า แล้วก็จะแตกยากกว่า ถ้าหากว่าเราทำแล้วไข่มันร้าวเนี่ยเราไม่เห็นนะ ตอนเราเอาไปดองไข่เค็มเนี่ย จะทำให้ไข่เน่าแล้วเสียยกกระปุกยกโหลเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่ไก่บางใบเขาก็เปื้อนนะคะ เราถึงต้องล้างให้ให้ดีก่อนที่เราจะนำไปทำไข่เค็มเนาะ นี่ค่ะ เมื่อเราล้างทำความสะอาดไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะผึ่งไว้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำเกลือกันเลยค่ะ ค่ะ การทำเอ่อไข่เค็มด้วยไข่ไก่นะคะ น้ำเกลือนะคะ แค่เลยจะใช้เป็นเกลือเม็ดค่ะ เกลือเม็ดหนึ่งถ้วย หรือเกลือเม็ดหนึ่งส่วนนะคะ เกลือเนี่ยแค่เลยนำไปล้างทำความสะอาดก่อนนะ เพราะว่าเกลือเม็ดบางทีเขาไม่สะอาดนะ จะมีเศษขี้ผงอะไรดำๆติดมาก่อน เพราะฉะนั้นต้องนำไปล้างน้ำก่อนเนาะ เมื่อใส่เกลือเม็ดลงไปหนึ่งถ้วยก็ใช้ถ้วยเดิมเลยค่ะ ตวงน้ำทั้งหมดสี่ถ้วย เกลือหนึ่งส่วนน้ำสี่ส่วนนะคะ นี่ค่ะ เราจะได้เอ่อ เราจะได้น้ำเกลือที่กำลังพอดีนะคะ ค่ะ ถ้าใครไม่มีเป็นเกลือเม็ดก็สามารถใช้เป็นเกลือป่นได้นะคะ ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราก็นำไปต้ม ต้มไฟนะคะ ต้มให้ละลายเลยค่ะ ค่ะ เมื่อน้ำเกลือของเรานะคะ เกลือละลายหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้มจนเกลือละลายหมดแล้วนะคะ เมื่อปิดไฟแล้ว เราจะตั้งพักไว้แบบนี้ค่ะ พักให้น้ำเกลือของเราเนี่ยเย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปนำไปทำไข่เค็ม อย่าใส่ตอนที่น้ำเกลือร้อนๆนะคะ ถ้าเราใส่ตอนที่น้ำเกลือร้อนๆ จะทำให้เราได้ไข่ต้มแทนไข่เค็มนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งพักไว้ให้เย็นสนิท เดี๋ยวเรามาดูตอนเย็นสนิทกันนะคะ ค่ะ เมื่อน้ำเกลือของเราเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไข่ไก่เนี่ยมาเลี้ยงใส่โหลเลยค่ะ ต้องค่อยๆวางเลยนะคะ ไข่ไก่เนี่ยต้องระวังยิ่งกว่าไข่เป็ดนะ เพราะว่าเปลือกเขาจะบางกว่า หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำเกลือลงไป น้ำเกลือเนี่ยเดี๋ยวแค่เลจะกรองด้วยผ้าขาวบางหรือว่าผ้ามุ้งนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราใส่น้ำเกลือลงไปเนี่ย ตรงนี้ไข่เขาจะลอยนะคะเพื่อนๆ เมื่อไข่ลอยแค่เลก็จะนำน้ำนะคะ ใส่ถุงค่ะ แล้วมากดทับไว้แบบนี้นะคะ นี่ เพื่อที่จะไม่ให้เขาไข่เขาลอยนะ จะได้ไม่เสียนะคะ นี่ค่ะ กดทับไว้แบบนี้เลยนะคะ ให้ไข่เขาจมอยู่ใต้ก้นโหลเนาะ หลังจากนั้นนะคะก็ปิดฝาไว้เลยค่ะ นี่ ปิดฝานะคะ แล้วตั้งดองไว้ในอุณหภูมิห้องทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ เมื่อเราปิดฝาสนิทแบบนี้แล้วนะคะ เราจะตั้งดองทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องทั้งหมด สิบห้า วันนะคะ สิบห้า วันแค่นั้นค่ะ เพราะว่าไข่ไข่ไก่ของเราเนี่ยเปลือกเขาจะบางกว่าไข่เป็ด เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาดองน้อยกว่าไข่เป็ดค่ะ ถ้าไข่เป็ดเราจะดองอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ วันเนาะ แต่ว่าเป็นไข่ไก่เราก็ดอง สิบห้า วัน ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ อย่าเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลา สิบห้า วัน เดี๋ยวเราจะนำมาต้มกันนะคะ ค่ะ และนี่ค่ะ ครบ สิบห้า วันพอดีแล้วนะคะ ไข่เค็มของแคเล แคเลทำไว้ประมาณวันที่สี่ สี่สิงหานะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบเก้า แล้วนะคะ ก็ประมาณ สิบสี่สิบห้า วันใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันนะ แล้วก็แค่เลจะทอดไข่ดาวให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครชอบขนาดนี้เนี่ยจะไม่เค็มมากนะ สิบห้า วันเนี่ยสามารถใช้สูตรนี้ได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆลองชิมแล้วนะคะว่าสูตรนี้เนี่ยยังไม่เค็มเนาะ ยังไม่ชอบใจก็สามารถดองต่อได้เรื่อยๆค่ะ แต่อย่าดองนานนะคะ เพราะไข่ไก่เขาจะเค็มมากเนาะ ก็ดองเพิ่มอีกสักประมาณ ห้า วันเป็น ยี่สิบ วันก็ได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรานำไปทอดกับนำไปต้มกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่ไก่สวยไหมคะ ไข่เค็มข้างในของเขาแข็งตัวแล้วนะคะนี่ สวยเลยทีเดียวนะคะ อันนี้แบบต้มนะคะ ต้มก็ประมาณแปดนาทีก็สุกแล้วค่ะ ไข่ไก่นะคะ ถ้าหากว่าเป็นไข่เป็ดก็ต้องต้มประมาณสิบนาทีนะถึงจะสุกนะคะ นี่เห็นไหมคะ ไข่สวยไหมคะ ไข่ไก่ไข่เค็มของเรานะคะ นี่ค่ะแค่ต้มเมื่อกี้นะคะ ต้มไข่ไข่ไก่เนี่ยต้มแปดนาทีพอนะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ นี่ให้ดูใกล้ๆ ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ